กระตูดเฮ็ดหยัง
กินข้าววัด
กินข้าววัด
กินขนม เอาขนมก่อนเด็กน้อยมันสิเบิด
เอามีหอด เอาอัน เอามาเมื่อก่อนไปอีเจเนี่ย เอา
หลายหลาย กินอันนี้จ้ะ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าววัดค่ะมื้อนี้ วันนี้เราจะกินข้าววัดนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง น่ากินหลายค่ะมื้อนี้
โอ้ย น่ากินเยอะเลย ไข่ ไข่
เอาไม่มีส่วน
ห้องทอง พาไปกินกับเชียงใหม่
ลูกเจ้าของนะ
เชียงใหม่แบบเลย
ผู้ใดบ่มีซ้อนไปหาเอาเด้อ อย่าซดร่วมกัน
ดูพี่เตยชอบ เอาไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่แล่น ไข่ต้ม ไข่
จะไข่หำ จะไข่หำ
นี่แม่
มันได้ซ้อนน่ะ ไม่ลูกแม่
ไข่อัน นี่ก็ไข่นั่นนะ ไข่อัน ไข่ปลาย้ายอันนั้นมาปั๊ม เพราะว่าเวลาเขาไปสอนโรงเรียนน่ะ เออ
เดี๋ยวตักเหนียวมาเนี่ย ปูเหนียว
นี่เด้
มีไข่
กินข้าววัดมันแซ่บเนาะลูกเนาะ
ไม่กินไร
อยู่หลังครัว
น้องเอ้ยว่ามันหมกไข่ปลาคุณ
ยี่ปองเป็นสบายหน้า
ถุงไข่ปลา
เราไปเห็นที่เรา
ปลาหมก
ว่าแม่นหมก
จะต้องสมกลูกๆ กินหอนแล้วให้ เดี๋ยวมันอาจจะได้แบบปากเรา ออกรอบนึงแล้ว กลับขึ้นมาใหม่
ใหม่พี่น้อง แม่น้ำข้นบ่แม่
พาเพิ่นเอาไปเถอะ สารอยู่กุด เดินอย่างนั้นเนาะ
มากัดกัน
เขาแย่งที่นั่ง
ค่าต้นเสาบ่
น้องเสื่อม
เวลาของเรายืนพึ่งพึ่งว่าจะย่าน เจ นั่นค่ะ
ใส่เต็มๆลูกงัดเอา
ไปอุ่นกินมันแรงไหม
เดี๋ยวพี่ได้จะอุ่นไว้รอเอามากินเด้อมากินบ้านเต้ยเด้อ
อ่ะ
ตำส้มตำพี่จะอุ่นไว้รอ
อุปรออะไรกว่าจะกลับมาจากขายของกับใคร
เงียนผ้าขาวเอาไปล้างค่ะ
เอาว่าเอาไปกินบ้านวะ
บ่ หัวบ่หนู
มักว่ามันเตะหัวอย่าง
แล้วบ่นะแล้วบ่
จ้า
แล้วเอามาใหม่
โจมาจมไป ขอแห้งผู้ชายเนี่ย เอ้ยพูดเดียว ปูน ไป
แม่นบ่แม่มองนั่นสวย
แมนแมนแมน
พาพี่น้องไปล้างถ้วยค่ะ
เอาอีแม่ก็กินข้าวแม่
ไปหาหมอ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้แล้วเนาะ โอ้ลูกสิไปเด้ออย่าว่าบ่บอกเด้อ จะถามหาเด้อ
ตัวเปเค็งบ่
มันจะเสียงขึ้นมันจะอยู่ เอากระเทียมมาด้วยนะ ต้องลูกอันนี้ไปได้บ่
เอางวมลงน้ำมันแม่
เอาหัวลงน้ำมันสิใส่งานบ่ได้ลูกมันสิบ่ได้มาวันกันนะ
หน้าบ่สวยยังใจจิตใจบ่สวยอีกอยู่
เกะกะเว้ย
แม่นทำงานยังไงกัน
แม่นแม่นบ่แม่เรายังรู้เห็นบ่
โอ้ขาดบ่ได้แม่ว่าสิแล่นบ่กล้องก็เช้าซ้ำ
อัน ขาดโทรศัพท์นี่คือจังมือขาดนี่เด้ คือจังว่ามีมือนี่เด้
หูหนวกตาบอด
เล่น ใจสิขาดนี่ค่ะบ่มีเด็กโทรศัพท์นี่
จักตี
จะน้อยจะน้อยกับวันลินเขาติดตัดเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอยู่ ประยุทธ์มันสิตัดเครือข่าย
ตัดก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบ่ได้เล่นเบิดหมู่ก็คือสิบ่แล้วบ่ คันบ่ได้เล่นเบิดหมู่ก็บ่เป็นหยัง คันขาดทีเดียวนี่บ่ได้บ่เห็นหมู่ตาบอดหูหนวกไปละ บ่เห็นผู้ใด
เอาเร็วแรงงานพม่าเร็วเร็วเร็ว ไม่กลางเขียวแล้ว มดดำครับ
น้ำล้าง
มดดำกัดเนาะ
กัดลาว
มดดำกัดลา ลาตั้นเลย
มดกัดลา
แม่ไปดูออกมา
มันลาค้าเหี่ย
เฮ้ยเป็นชุดจำลองแล้วมัน
อันตะกร้าใหญ่ๆเด้นะอันใหญ่ๆใส่ผ้าขาวใหญ่ๆ ใหญ่ๆสีดำนะ
จะไม่ได้มันอยู่ทั้งสุดเนาะ บ่แบบว่าได้ล่าง เฮ็ดยืนฟังคนอื่นเนาะ มันสิดี
ยืนได้อยู่ได้ขั้นหมดบ่จอด
ยืนได้
ยืนรู้สภาพแตกไปเลย ได้อยู่นี่เลย ได้ถือเขาอยู่
มันกูหน่อยอยู่ดอก
คุณ กระเทียมดำใหญ่ๆ
มีเครียดตดหมาได้ไปซุ่นเครียดตดหมา
แม่นแท้
แล้วตดหมากินพึ่งบัดนึง
อีหลีเนี่ย
ตดหมาได้ตดมันบ่
ปาดเราเข้าเป็นมาแบบ
มาจากคิว
รถคนจะของมาเนาะแอบเบาให้มู
กิน
แอบเบาให้มูมาเออ
กินจังซี่มันเป็นกินตดหมาอันนี้บ่นั่นหมาเห็นบ่นั่นน่ะ เห็นหมาไว้ด่าบ่นั่น
โอ้คนเพิ่นเทเขากินอยู่เพิ่น
บ่ทันหมู่
กลัวยิ่ง
น้ำ
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ล้างถ้วยล้างชามเสร็จแล้ว เก็บเห็ดสิ <laughs> เก็บเห็ดต่อสินี่ได้เจียมมัว
นี่หยัง
มัวแม่
เอาไปใส่รถไว้
ไม่ได้เปิดรถอยู่บ่ รถคันใดล่ะ พี่น้องคะ เต็มดักรถเลยค่ะ ตอนกลับ รอ
มายังไงมาถึงหรือยัง โอ้
นะคะพี่น้องคะล้างถ้วยเสร็จแล้วนะคะเราจะกลับบ้านนะคะ อนุโมทนาบุญกับผู้ใดที่มาเบิ่งในคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโอ้ห่อนพี่น้องห่อนเอ้ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะความเก็บอย่าได้ความขายอย่ามีปราศจากโรคภัยขอให้พี่น้องกิน แซ่บนอนหลับ นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะคะเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย